ก็สวัสดีนะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับท่านใดนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เราทําเกี่ยวกับต้นไม้ฟอกอากาศหรือต้นไม้ไม้ประดับนะครับไม้มงคลนะครับหรือสมุนไพรนะครับก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะตามล่าหาต้นไม้ที่ท่านต้องการนะครับทําคลิปมาลงให้ท่านนะครับ เดี๋ท่านได้สนใจเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับรักษาอาการโรคต่างๆนะครับก็สามารถโทรมาเล่าอาการประสบการณ์วิธีที่เคยรักษามาและยังไม่หายทางเรายินดีเป็นทางเลือกทุดท้ายให้ท่านนะครับเราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้าเท่านั้นนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อสมุนไพรหรือสอบถามเกี่ยวกับต้นไม้ได้ที่0 847492 6 6โเียนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมีสาระก,ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องสมุนไพรของเรานะครับสวัสดีครับ